หน้าสั้นแก้ไขได้ที่ Unicorn Clinic
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้หนูอยากจะมาปรึกษาเรื่องคางอะค่ะรู้สึกว่าหน้ามันหักอะค่ะคือหนูอะไปฉีด
อืม
fat กับโบท็อกไปแล้วแต่ว่าไม่ช่วยเท่าไหร่อะค่ะเวลาหนูแต่งรูปคือหนูต้องดึงคางทุกรูปเลยอะ
อือหือ
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อยากดึงแล้วอะค่ะอยากเสริมเลยมากกว่าอยากให้คุณหมอแนะนำอะค่ะ
อือหือ ก็คือว่าใบหน้าของหนูเนี่ยเป็นคนรูปหน้าสั้น เวลาคนที่เราดูหน้าคนที่สวยเนี่ยต้องดูเป็นสามองค์ประกอบก็คือหน้าผากจมูกแล้วก็คาง ส่วนหน้าผากกับจมูกอ่ะหนูเป็นคนแบบค่อนข้างมีสัดส่วนที่ยาวกว่าคางอยู่แล้ว คางก็เลยดูด้อยกว่า หมอก็จะแนะนำเป็นการเสริมซิลิโคน ในการเพิ่มมิติให้ใบหน้าดูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือสำหรับซิลิโคนที่หมอเลือกใช้สำหรับน้องจีน่าเนาะก็คือแนะนำว่าเป็นซิลิโคนเกาหลี มีความพิเศษก็คือสามารถนิ่มบิดได้ไม่เป็นขอบ แล้วก็ไม่ยาวแหลมแบบเป็นแม่มด มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงค่ะ เทคนิคที่หมอเลือกใช้ก็คือเป็นเทคนิคแผลใน ก็คือเปิดแผลเล็กๆในปากขนาดไม่เกินสองเซนติเมตรก็คือหลังทำเทคนิคแผลในเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยค่ะ ทานข้าวแปรงฟัน แล้วก็อย่าลืมบ้วนปาก อันนี้คือต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงบริเวณช่องปาก คางเป็นไงบ้างคะ ชอบยังเอ่ย
ชอบ
สวยเนาะไม่บวมไม่ช้ำด้วย เดี๋ยวหมอให้ดูก่อนนะคะ หลังจากนี้แล้วทำการเย็บแผลให้